อ้าวแม่มะนาว เจ้าคะคุณผู้หญิง แม่มะนาวว่างไหม มาเล่นสนุกเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ ได้เจ้าค่ะคุณผู้หญิง แกแพ้ฉันแน่นะมะนาว หมดโตแล้วค่ะคุณผู้หญิง มะนาวขอตัวนะคะ อุ๊ยเป็นไปได้ไงเนี่ย เอ้าทำอะไรกันอยู่หรือ เล่นสนุกกันค่ะเจ้าพี่ เราจะออกไปตลาด มะนาวไปเป็นเพื่อนเราที เจ้าค่ะคุณท่าน นางมะนาวฉันแพ้นางมะนาวได้ไงเนี่ย แล้วเจอกันนางมะนาว คุณท่านเจ้าคะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมะพร้าว ที่ร้านดิฟฟิมมะพร้าวน้ำหอมกันเจ้าค่ะ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ร้านนี้มีแต่คนเขาลือ ว่าอร่อยมากๆ ไปกันเถอะ